สวัสดีครับ ขณะนี้ท่านกำลังเข้าสู่ช่อง YouTube Jesus ชุมชนพระพร ของคริสตจักรร่วมนิมิตกรุงเทพ เรามาเล่าเรื่องราวของอัครทูตผู้รับใช้ของพระเจ้า ที่ได้สุขเจิมตั้งไว้ และยังคงรับใช้ตั้งแต่ยุคต้นมาจนถึงวันนี้ยังเดินทางอีกแสนไกลเพื่อไปจนสุดปลายแผ่นดิน เพื่อจะนำพระพรหว่านถ้อยคำของพระองค์ลงที่ดินดี และเกิดผลเก็บเกี่ยวมากมาย จนกลายเป็นคริสตจักรร่วมนิมิตกรุงเทพกว่า100แห่งเกิดขึ้นในประเทศไทย และการขยายเขตแดนของความสุขที่ให้กับมนุษย์ด้วยกัน นั่นคือพระพรที่พระองค์ทรงสั่งสอนและเจิมท่านตั้งไว้ เริ่มอย่างไรไม่สำคัญเท่ากับจบอย่างไร นั่นคือสิ่งที่ท่านพูดและอยู่หน้าปกหนังสือชีวิตที่เป็นตำนาน ที่จัดขึ้นเมื่อหลายปีที่ผ่านมา ขอบคุณผู้ที่จัดทำหนังสือเล่มนี้ที่ยังหลงเหลือให้เห็นหนึ่งเล่ม ได้มายิ่งกว่าทองคำยิ่งกว่าเพชรนิลจินดาคุณค่า ยิ่งกว่าสิ่งใดในโลกนี้ ในหนังสือนี้คณะผู้จัดทำได้เขียนบทนำเอาไว้ว่า เมื่อเอ่ยถึงชื่อของนิรุตจันทร์ก้อน คงมีคริสเตียนน้อยคนนักที่จะไม่รู้จักเจ้าของชื่อนี้ นามนี้ บางคนรู้จักท่านในฐานะเป็นศิษยาภิบาล บางคนรู้จักท่านในฐานะอาจารย์ บางคนรู้จักท่านในฐานะนักเทศน์ บางคนรู้จักท่านในฐานะผู้นำฝ่ายจิตวิญญาณ บางคนรู้จักท่านในฐานะเพื่อนผู้รับใช้ บางคนรู้จักท่านในฐานะผู้บุกเบิก บางคนรู้จักท่านในฐานะผู้เลี้ยง บางคนรู้จักท่านในฐานะผู้ใหญ่ใจดี เรารู้จักท่านในฐานะใด ขึ้นอยู่กับเรามีโอกาสได้สัมผัสท่านในมุมใด เช่นวันนี้ท่านกำลังจะค้นหาได้ง่ายขึ้นและแสวงหาผ่านช่อง YouTube Jesus ชุมชนพระพรของคริสตจักรร่วมนิมิต เนื่องในโอกาสของหนังสือเล่มนี้ 74 ปีพระคุณพระเจ้า ปฏิบัติรับใช้มา 60 กว่าปีแล้วครับ ขอนำท่านผู้ฟังเข้าไปสู่เรื่องราวที่จะเล่าในฐานะที่เป็นตำนานของอัครทูตผู้รับใช้ในเมืองไทย บทหนึ่งของผู้รับใช้พระเจ้าในประเทศไทยที่น่าสนใจ ศาสนาจารย์นิรุต จันทร์ก้อน หวังใจว่าเรื่องราวดีๆในหนังสือเล่มนี้ จะหนุนใจให้คนของพระเจ้าลุกขึ้นมา เขียนตำนานของตนเองกันทั่วหน้าเพื่อเป็นพระพรแก่คนรุ่นต่อๆมาจนถึงวันนี้ ท่านผู้ฟังครับ เรื่องที่น่าสนใจของท่านนั้นมีเรื่องสำคัญก็ต้องพูดถึงประวัติของท่านก่อน ใน ตอนนี้คือตอนที่หนึ่ง กว่าจะมาเป็นตำนาน ในพระคำที่ ท่านได้เลือกไว้ และคณะผู้จัดทำได้บันทึกเอาไว้ ในสดุดีบทที่ 73 ข้อที่ 24 ถึงข้อที่ 25 พระองค์ทรงนำข้าพระองค์ด้วยคำปรึกษาของพระองค์ และภายหลังพระองค์จะทรงนำข้าพระองค์ให้ได้รับเกียรติยศ นอกจากพระองค์ข้าพระองค์มิมีผู้ใดในฟ้าสวรรค์ นอกจากพระองค์แล้ว ข้าพระองค์ไม่ปรารถนาใดๆในโลกนี้ นี่คือในสดุดีที่ทรงแบ่งปัน ในวันนี้ 73 ข้อที่ 24 25 และสิ่งที่ท่านได้เขียนเอาไว้ เป็นข้อคิด ที่น่าสนใจและจะเป็นพลังอันยิ่งใหญ่ ดื่มน้ำอย่าลืมต้นน้ำ ได้ดีอย่าลืมผู้มีพระคุณ ในสำเนียงไทย หรือว่าภาษาไทย วัฒนธรรมไทยประเพณีไทยโดยเฉพาะประเทศไทย คำนี้ก็มีคุณค่ามายาวนานกับ ชนหลายๆชาติที่อยู่ร่วมกันเพราะเรามีวัฒนธรรมมีประเพณี ท่านจึงได้เขียนข้อนี้ขึ้นมาดื่มน้ำอย่าลืมต้นน้ำ ได้ดีอย่าลืมผู้มีพระคุณ เหมือนเราได้รับคำสั่งสอนจากพระองค์ผู้เป็นเจ้าเราลืมไม่ได้พ่อแม่ให้เราเกิดมาพระองค์ทรงกำหนดเราก็ลืมไม่ได้ต้องกตัญญูต่อท่าน ฉะนั้นการบันทึกนี้จะต้องมาพูดถึงเรื่อง พ่อแม่พี่น้อง ศาสนาจารย์นิรุต จันทร์ก้อนเกิดเมื่อวันที่ 7 มกราคม ค.ศ. 1940 หรือปีพ.ศ. 2483 เป็นบุตรคนโตของนายเต็กสงแซ่ก๊วย กับนางปันจันหีบ โดยมีพี่น้องทั้งหมด 6 คนด้วยกันในตระกูลของท่าน หนึ่งก็คือคุณนามดี จากไปอยู่กับพระเจ้านานแล้ว 2. คุณเกษณีจันก้อน 3. คุณชุยหลัน เนตรสุวรรณปัจจุบันเป็นสมาชิกคริสตจักรร่วมนิมิตกรุงเทพ 4. อาจารย์อัญชรี วิภูสิทธิวัฒนา วงศา เป็นผู้ก่อตั้งองค์กรคริสตจักรราชกิจ จากไปอยู่กับพระเจ้าเมื่อปี 2013 ในคศ.ยุคนั้น คนที่5อาจารย์สิริ ต้นก่อหลวง ตำแหน่งสุดท้ายก่อนจากไปอยู่กับพระเจ้าก็คือศิษยาภิบาลคริสตจักรเมืองเลยจังหวัดเลย ทางภาคอีสานนั่นครับ ดินแดนที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยพฤกษานานาพันธุ์ผลไม้ และดอกกุหลาบก็เป็นจังหวัดหนึ่งที่มีชื่อเสียงที่อยู่ที่นั่นแหละครับ แล้วคนสุดท้ายคืออาจารย์จักรพงศ์ ใต้ร่มฤทธา ปัจจุบันเป็นศิษยาภิบาลคริสตจักรดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ ในสุภาษิตที่ท่านเอ่ยถึง และท่านไม่ลืมพระคำของพระเจ้าอยู่ในจิตวิญญาณของท่าน หรือชีวิตที่เป็นตำนานของอัครทูตผู้รับใช้อย่าง อาจารย์นิรุตจันทร์กร มิตรสหายก็มีความรักอยู่ทุกเวลา และพี่น้องก็เกิดมาเพื่อช่วยกันยามทุกข์ยาก ในสุภาษิตบทที่17ข้อที่17นั่นคือความจดจำพระคำของพระองค์ ที่ลงลึกไปทั่วจิตวิญญาณของท่าน ที่ท่านต้องปฏิบัติและยึดมั่นไว้อยู่เสมอ บ้านเกิดเมืองนอน ของท่านอาจารย์นิรุตจันทร์กร เกิดที่หมู่บ้านห้วยมะเขือ ตำบล นาแซงจังหวัดอำเภอหล่มเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์ ท่านเกิดมาท่ามกลางแห่งการค้าขายคือพูดง่ายๆก็เป็นนักธุรกิจขนาดหนึ่งแล้วครับ ที่ค้าขายทั่วๆไป และความก้าวหน้าในกิจการของคุณพ่อเต็กสง ซึ่งในขณะนั้น ก็เป็นนายกสมาคมจีนในจังหวัดเพชรบูรณ์ มีผู้ใหญ่ในจังหวัด เดินเข้าออกที่บ้านเป็นประจำ ไม่ว่าจะเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดในอำเภอ และผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรที่นั่น บ้านของท่านถือเป็นเสมือน หนึ่งในหลายๆที่ที่ทำประโยชน์ในจังหวัดในเวลานั้นคือพูดง่ายๆ ก็เสียสละทำคุณความดีต่อกลุ่มชนพี่น้องเพื่อนบ้านที่อยู่ที่นั่นมาตลอดชีวิตของคุณพ่อ และนี่แหละครับ คือภูมิของหลังชีวิตที่ตกผลึกไปให้ท่านเป็นผู้ที่คุ้นเคยกับการเข้าหาผู้ใหญ่มาตลอดชีวิตของอาจารย์นิรุตจันทร์กร ประกาศข่าวประเสริฐกับผู้ใหญ่ในสังคมได้อย่างอัศจรรย์และง่ายดายหว่านลงไปตลอดเมื่อพบเห็นดินดีเช่นนั้น ท่านเขียนเอาไว้เยอะในข้อคิดในใจของท่านเข้าใจคนเข้าถึงคนจะชนะใจคน จะชนะคนต้องจับที่ใจของเขา ฟังแล้วโรแมนติกนะครับพระคำของพระเจ้าออกมาจาก ปากของอัครทูตผู้เป็นตำนาน การพูดอะไรออกมาจากใจสิ่งนั้นก็คือความจริง เข้าใจคนเข้าถึงคนจะชนะใจคน จะชนะคนต้องจับที่ใจของเขา ครับ นี่ก็เป็นสิ่งที่เรียกว่าเป็นความรักอย่างแท้จริง พระเยซูคริสต์ชนะใจเราเพราะพระองค์ทรงแตะในจุดที่เราต้องการใช่ไหมล่ะครับ ฉะนั้นผมภารโรงของพระเจ้าขอกราบคารวะท่านอัครทูตผู้มีชีวิตเป็นตำนานที่นำมาเล่าในรายการวันนี้ นั่นก็คือประวัติของท่านที่ดำเนินชีวิตมา ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ ก็มีที่เกิดแล้วก็มีที่ดับ มีจากก็ต้องมีไปมีวาระทุกสิ่งในปัญญาจารย์ที่พูดเอาไว้ เรามาถึงช่วงเวลาที่ว่า ที่มาสู่ที่ไป คำคมของท่านข้อเขียนของท่านมักจะเป็นคำสั้น แต่ กินใจเจาะลึกไปถึงไขข้อกระดูกเลยนะครับ คือเมื่ออายุประมาณ12ปีอาจารย์นิรุตจันทร์ก้อนซึ่งในขณะนั้นก็เป็นเพียงแค่เด็กชายคิ้นแซ่ก๊วยเท่านั้นแหละครับ นั่นคือยามอายุยังเยาว์วัย12ปี ถูกคุณพ่อเต็กสงบังคับให้เป็นตัวแทนนายกสมาคมโอ้หลายครั้งเลยครับท่านบอกว่าหลายครั้งที่เป็นตัวแทนคุณพ่อ พูดต่อหน้าผู้ใหญ่ในงานจำนวนมากกว่าพันคนนั่นแหละครับสิ่งที่กำลังถูกหว่านลงมาโดยคุณพ่อแล้วก็ได้เกิดเป็นดินดีขึ้นมาจนถึงทุกวันนี้ ซึ่งเป็นการพูดต่อหน้าที่ประชุมเป็นครั้งแรกของชีวิตท่าน เมื่อมีการเริ่มต้น เปิดปฏิทินขึ้นวันที่1มันก็จะมีวันที่2ที่3ที่4ทุกวันเมื่อเราเปิด หลังจากการพูดจบเช้าวันรุ่งขึ้นเด็กชายคินก็กลับไปเล่น ซนตามประสาของเด็กๆล่ะครับ มีผู้ใหญ่ในจังหวัดพบเข้า จึงกล่าวกับท่านว่าไอ้หนู เก่งอย่างนี้โตขึ้นคงจะได้เป็นผู้นำคนแน่ๆศาสตราจารย์นิรุตจันทร์ก้อนถือว่าเหตุการณ์ในวันนั้นเพียงคำพูดประโยคสั้นๆเป็นหมายสำคัญครั้งแรกของพระเจ้าที่ลงมาจนถึงวันนี้ ในขณะที่ยังไม่ได้เชื่อในพระเยซูพระองค์พระผู้เป็นเจ้า เติบโตขึ้น ในชีวิตของท่านเองจากการทรงนำของพระเจ้าที่เจิมท่านไว้ จะกลายมาเป็นผู้นำฝ่ายจิตวิญญาณไม่ใช่ง่ายครับแล้วก็ไม่ใช่เรื่องยากสำหรับผู้ที่เชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ทุกอย่างอยู่ที่ใจ ยืนพูดเทศนาสั่งสอน ประกาศข่าวประเสริฐ ต่อหน้าผู้คนจำนวนมากทั่วประเทศไทยและถึงดินแดนต่างประเทศในดินแดนที่ประเทศฟินแลนด์ นี่คือเหตุการณ์หลายๆเหตุการณ์เทศนาต่อหน้าคนเป็นพันในงานประกาศ สิ้นกระแสกรรมถึง5วัน5คืนเลยครับ เทศนาต่อหน้าฝูงชนในงานฤทธิเดช สิ้นกระแสกรรมนี่น่าสนใจครับผมได้ฟังตอนจบยังค้นหาอีก4ตอนไม่ได้คืออีก4วัน แม้การอัดเสียง จะ ชำรุดไปบ้าง ก็ตามยุคนั้นแหละครับแต่ความหมายของคำว่าสิ้นกระแสกรรมก็ทำให้เรา สนใจทันทีแล้วก็ได้ฟังตอนสุดท้ายไปแล้ว ยังต้องค้นหาทรัพย์สมบัติที่ยิ่งใหญ่ทรงคุณค่าของท่านที่พระเจ้าทรงส่งผ่านท่านมา ฉะนั้นอยากให้ท่านผู้ที่ฟังและติดตามในช่อง Jesus ชุมชนพระพร ของคริสตจักรร่วมนิมิต กรุงเทพ ผมก็ได้ประสานงาน และก็ได้รู้จักกับอาจารย์หง แล้วก็ต้องขอบคุณคุณทูลในคริสตจักร ร่วมนิมิตกรุงเทพที่ทำให้รู้จัก ท่านศาสนาจารย์นิรุตจันทร์ก้อนและอาจารย์หง ได้เข้ามาในพระพร ชุมชนอันยิ่งใหญ่ที่สามารถรับ ผู้ที่เชื่อสนใจที่จะฟังพระวจนะได้นับล้านคนเพราะผ่านช่อง YouTube 7 โมงเช้าทุกวัน เข้ามาในกลุ่มนี้แล้วท่านจะรับพระพรในทุกเช้า สิ่งที่จะต้องย้ำในตอนนี้ซึ่งเป็นตอนที่1พลังชีวิตที่เป็นตำนาน ของศาสนาจารย์นิรุตจันทร์ก้อนท่าน เขียนเอาไว้หน้าปกว่า เริ่มอย่างไรไม่สำคัญเท่ากับจบอย่างไร ครับนี่เป็นเรื่องที่น่าสนใจแล้วเราก็เตรียมที่จะติดตามฟังตอนต่อๆไป ซึ่งจะมี ปกอัลบั้มหลายอัลบั้มด้วยกัน แล้วก็ท่านจะได้ฟังแล้วจะได้ชีวิตที่เต็มบริบูรณ์ไปด้วยความรักจากองค์พระผู้เป็นเจ้าและพระพรที่แสนดีกับชีวิตมนุษย์ที่พระองค์ทรงประทานให้กับเราทุกๆคน